สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดรายการ หรือว่าเปิดสถานีในเช้าวันนี้ซึ่งเป็นเช้าของวันเสาร์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยรายการธรรมารับอรุณเหมือนเช่นเคยนะคะทุกๆตีห้าถึงตีห้าครึ่งทางสถานีก็จะเสนอรายการที่เป็นประโยชน์เป็นที่พึ่งทางใจแล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ท่านผู้ฟังทางบ้านกันมาเป็นประจำทีเดียวค่ะซึ่งองค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนั้นก็คือท่านอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรม ของทางวัดป่าดอนหายโศกซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการ หลักสูตรหรือว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมของทางวัดในหลักสูตรการหลีกเล้นปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาจากพุทธโอษฐ์แบบปิดวาจาค่ะซึ่งก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อดอกเตอร์สะอาดทิโตภาโสหรือท่านพระครูสิทธิปกรณ์นั้นท่านเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นพระอาจารย์ที่ปรึกษาของโครงการอบรมด้วยก็เป็นช่วงของการสากัจฉาเพราะว่าถ้าท่านผู้ฟังได้ยินเสียงดิฉันมาก็คงจะรู้แหละว่าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ที่จะสากัจฉาก็คือสนทนาพูดคุยธรรมะกับพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนของเรากันนะคะขอนำท่านผู้ฟังมากราบนมัสการพระอาจารย์กันเลยดีกว่า ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เชิญพร
สาธุเจ้าค่ะเช้าวันนี้ก็จะหยิบยกประเด็นปัญหาที่ แฟนรายการเขียนถามเข้ามาในเว็บไซต์ของทางวัดนะเจ้าค่ะ
เชิญพร
ของคุณวิลาวันเจ้าค่ะเขียนถามมาสั้นๆแต่ว่าโยมคิดว่าพระอาจารย์คงต้องอธิบายยาวเลยค่ะเขาถามมาบอกว่าอวิชชา ในปฏิจจสมุปบาทกับอวิชชาในสังโยชน์ต่างกันอย่างไร ลำดับแรกโยมก็อยากจะขอความเมตตาพระอาจารย์ได้เมตตาที่จะทบทวนนิดนึง ถึงคำจำกัดความของคำสามคำสี่คำเหล่านี้เจ้าค่ะทั้งเรื่องของปฏิจจสมุปบาทแล้วก็ สังโยชน์รวมทั้งอวิชชาด้วยค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
เชิญพร คำว่าเอาคำว่าอวิชชาก่อนเนาะ
เจ้าค่ะ
อวิชชาเนี่ยมาจากคำว่าวิชาแล้วก็เติมอาเข้าไป นะวิชาแปลว่าความรู้นะความรู้ในอริยสัจสี่ความรู้ในเรื่องราวต่างๆนะอวิชชาก็คือความที่เราไม่รู้
เจ้าค่ะ
นะความไม่รู้นี่ก็มีแยกแยะไปหลายอย่างจะค่อยอธิบายไป อันดับที่สองคำว่าสังโยชน์นะสังโยชน์เนี่ยแปลว่าเครื่องร้อยรัด
เจ้าค่ะ
นะเครื่องร้อยรัดเครื่องรัดรึงนะให้เราอยู่ในภพ นะเครื่องร้อยรัดเครื่องรัดรึงให้เราอยู่ในภพเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่เบื้องต้นห้าอย่างเบื้องลึกอีกห้าอย่างในรวมเป็นสิบอย่าง นะความแน่นหนาความรัดรึงของมันก็จะค่อยแน่นขึ้นแน่นขึ้นนะจากข้อที่หนึ่งไปข้อที่สิบ
ค่ะ
ไอ้ความรัดรึงตรงนี้ให้เราอยู่ในภพตรงนี้
เจ้าค่ะ
ก็คือเรียกว่าสังโยชน์นะสังโยชน์แปลว่าเครื่องร้อยรัดเครื่องผูก อย่างเวลาที่เราจะรัดของให้ติดกับรถ อย่างเวลาที่คุณขนของโดยใช้มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยคุณต้องมีเครื่องรัดนะให้ของมันติดอยู่กับจักรยานยนต์
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
หรือบางทีเรา แบกของขึ้นเป้ขึ้นหลังนะก็ต้องมีที่สะพายใช่ไหมไอ้ที่สะพายเนี่ยก็เป็นเครื่องรัดเครื่องยึดนะให้ไอ้ของนี่มันอยู่ติดอยู่กับหลังเรา
อืมเจ้าค่ะ
นะเช่นเดียวกันสิ่งที่ยึดจิตใจของเราให้ต้องมาเกิดในภพไปภพนั้นภพนี้นะก็เรียกว่าสังโยชน์แปลว่าเครื่องร้อยรัด
อืมเจ้าค่ะ
อีกคำหนึ่งในที่นี้ที่คุณวิราวันถามมาคือเรื่องของปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทแปลว่าสิ่งที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น นะอาศัยกันและกันเกิดขึ้นเช่นว่า คุณต้องมีตานะคุณถึงจะเห็นรูปได้ถ้าคนตาบอดคุณจะไม่เห็นแสงไม่เห็นสีใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นแสงสีที่เราเห็นเราเกิดขึ้นก็ต้องอาศัยตานั่นเอง
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้น แสงสีก็อาศัยตาจึงเกิดขึ้นได้นะการอาศัยกันตรงนี้ก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ท่านพระสารีบุตรเคยยกตัวอย่างเอาไว้
เจ้าค่ะ
นะเปรียบเหมือนกับไม้อ้อสองกำนะมันพิงกันตั้งอยู่ได้เนี่ยเพราะว่ากำหนึ่งก็อาศัยอีกกำหนึ่ง นะถ้ากำหนึ่งไม่มีอีกกำหนึ่งก็ตั้งอยู่ไม่ได้ นะเป็นของที่อาศัยกันและกันจึงเกิดขึ้นได้
เจ้าค่ะคือเพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่า ใช่ใช่ใช่
เจ้าค่ะ
ตัวแปรที่พระเจ้าบอกไว้ให้นะก็คือเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี
เจ้าค่ะ
นะเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นการเกิดก็ด้วยนะมันจึงเกิดขึ้นได้การดับก็ด้วยมันจึงดับลงไปได้ นะคำถามในที่นี้ที่คุณวิลาวันถามก็คือว่าอวิชชาในปฏิจจสมุปบาทมีไหมมี แล้วอวิชชาในสังโยชน์มีไหมมี เอาแล้วสองอันนี้มันต่างกันยังไงกันแน่นี่
อืมเจ้าค่ะ
เออ เอาเราทำความเข้าใจกับตัวอวิชชาก่อนอวิชชาคือความไม่รู้ นะไม่รู้ในอะไรคุณใจคือการที่เราไม่รู้สึกตัวอย่างคนที่หลับอยู่ไม่รู้เรื่องนะสะกิดก็ไม่ยอมลุกจนนี่มันจะตีห้ากว่าแล้วลุกขึ้นมาได้แล้วเนี่ย เอ่อก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยนะไอ้ความตรงเนี้ยก็เรียกว่าความแบบมึนตึงความหลับไหลความไม่รู้เรื่อง
เจ้าค่ะ
นะความหลับไหลตรงนี้อันนี้คืออวิชชาอันหนึ่ง
เจ้าค่ะ
เอ่ออย่างคนที่ถูกความรักบังตาเนี่ยที่เขาเคยบอกว่าความรักทำให้คนตาบอด
เจ้าค่ะ
อะไรก็ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เอชี้นกเป็นไม้หรือชี้ไม้เป็นนกอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะอ่า
<laughs> เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็ทำให้คนตาบอดในความบอดความมืดตรงนี้คืออวิชชาอันหนึ่ง
อืมเจ้าค่ะ
อ่าอวิชชานี้ยังรวมถึงความที่ไม่รู้สึก นะไม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกเผารนอยู่ พระพุทธเจ้าเคยเปรียบเหมือนกับไฟ นะไฟที่มันไม่มีเปลว นะเวลาที่เราถูกราคะโทสะโมหะเผาจิตใจอยู่เวลาที่เราถูกกามเคี้ยวกินอยู่แล้วเราไม่รู้สึกตัว ในความไม่รู้สึกตัวตรงนี้คืออวิชชาด้วยเหมือนกันเพราะว่าอวิชชามันบังเอาไว้
อืม เจ้าค่ะ
คุณใจลองนึกถึงเปลวไฟเนี่ยนะสมมติเราเผากระดาษหรือว่าจุดไฟจุดโคมไฟหรือจุดเทียนก็แล้วแต่มันจะมีเปลวไฟขึ้นบึ้ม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 ถูกไหม
เจ้าค่ะ
อันนี้คือคือเปลวไฟประเภทหนึ่ง นะ
ยังเห็นว่าเป็นไฟนะเจ้าค่ะ
ใช่ยังเห็นว่าเป็นไฟ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ในอีกประเภทหนึ่งก็คือว่า ร้อนแต่ว่าไม่เห็นเปลวเช่นถ่านเพลิง นะคือถ่านแดงๆแต่ไม่มีเปลวไฟ
อืม เจ้าค่ะ
หรือเราจะเปรียบเทียบกับเตารีดก็ได้เตารีด นะเตารีดที่เสียบปลั๊กเอาไว้มันร้อนนะแต่ไม่เห็นเปลวแต่คุณโดนนี่มันร้อน
เจ้าค่ะ
นะที่มันอันตรายเพราะว่าเราไม่เห็นเปลวมัน นะมันจึงอันตราย
เจ้าค่ะ
นะด้วยความที่ไม่เห็นเปลวแต่มันร้อนนะถ้าโดนนี่พองแน่นอน นะกิเลสนะที่ชื่อว่าราคะโทสะโมหะเนี่ยมันร้ายแรงยิ่งกว่านั้นนะเพราะว่ามันเผาอยู่ข้างใน นะแล้วก็ออกมาเป็นขี้เถ้าเลยเห็นเปลวไม่เห็น
อืม เจ้าค่ะ
ราคะโทสะโมหะพระเจ้าบอกว่าเปรียบเทียบเหมือนเป็นไฟ นะไฟที่เผารนอยู่แล้วมองไม่เห็นไอ้ความที่เราถูกเผาแล้วคุณไม่รู้สึกตรงเนี้ยอันนี้คืออวิชชาอันหนึ่ง
อืม เจ้าค่ะ
อันนี้คืออันที่สอง นะอีกอันที่สามก็คือว่าการที่เราไม่รู้เรื่องไม่เห็นภาพรวมทั้งหมด นะการไม่รู้เรื่องไม่เห็นภาพรวมทั้งหมดว่า คือพระพุทธเจ้าเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าเราล่องมาตามกระแสแม่น้ำ นะเวลาเราล่องมาตามกระแสแม่น้ำแล้วก็แหมเล่นน้ำล่องน้ำมามันก็จะมีความสุขใจ happy ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
การที่คุณไม่รู้ว่าพอล่องไปล่องไปเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเบื้องหน้าเนี่ยมันจะเป็นน้ำตกนะเป็นน้ำวนนะ
อืมเจ้าค่ะ
เป็นตกลงไปแล้วก็น้ำวนด้วยน้ำวนถูกน้ำดูดแล้วก็จะมีพวกอสุรกายมียักษ์พวกนี้อยู่ที่ปลายน้ำตรงนู้น นะคุณไปถึงปุ๊บคุณจะต้องถูกเขากินแน่นอน
อืมเจ้าค่ะ คือมีอันตรายว่างั้นเถอะนะเจ้าค่ะ
นะถูก ใช่โดยมีอันตรายแล้วตัวเองก็ไม่รู้เรื่องอะว่าต่อไปจะมีอันตราย
เจ้าค่ะ
นะก็มัวเล่นน้ำเพลิดเพลินแทนที่จะรีบขึ้นฝั่ง
เจ้าค่ะ
อ่าอันนี้คือความที่เราแบบไม่รู้ไม่เห็นเรื่องราวทั้งหมดอันนี้คือข้อที่สามคือความเป็นอวิชชา อ่าส่วนอันที่สี่นะอวิชชาคือความที่เราไม่รู้อริยสัจสี่ อันนี้เป็นพุทธพจน์ด้วยนั่นคือความที่เราไม่รู้อริยสัจสี่ไม่รู้ว่าทุกข์เป็นอะไร อ่าไม่รู้ว่าตัณหามันเป็นยังไง เอ๊ะแล้วตัณหานี่มันต้องละหรือมันต้องมีกันแน่ เนี่ยทุกข์นี่มันต้องละหรือมันต้องทำความเข้าใจกันแน่
อืมเจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราไม่รู้ตรงนี้คือเรียกว่าคุณยังมีอวิชชา นะคือถ้าคนที่เริ่มจะมีวิชาบ้างก็ต้องรู้นะว่าตัณหานี่ต้องละนะ ต้องรู้นะว่าทุกข์เนี่ยต้องทำความเข้าใจนะ คือบางคนไปเข้าใจผิดแต่คุณใจว่าทุกข์นี่ต้องละ นะแต่ว่าตัณหานี่ต้องให้มีนะคือ
<chuckles> เจ้าค่ะ
คือบางคนอยากมีสุขใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ไม่อยากมีทุกข์ นะพออยากอยากกับความไม่อยากเนี่ยมันอันเดียวกันนะ อยากกับไม่อยากนี่มันเหมือนกันเพื่อว่าไอ้ตัณหาเนี่ยมันจะมีคือความอยากมีอยากเป็นอันนี้คืออันหนึ่ง
อืม
แล้วก็ความอยากที่จะไม่มีอยากที่จะไม่เป็นอันนี้ก็คืออันหนึ่งก็คือความไม่อยากนั่นเอง
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
ความอยากที่จะไม่มีความอยากที่จะไม่เป็นก็คือความไม่อยากนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือคุณอยากนั่นแหละอยากที่จะไม่มีสิ่งนั้นอยากที่จะไม่เป็นสิ่งนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากมีความสุข นะแล้วก็ไม่อยากมีความทุกข์ นะแสดงว่าคุณแบ่งผิดไม่เข้าใจอันนี้เข้าใจไม่ถูก
เจ้าค่ะ
นะเพราะว่าอยากกับไม่อยากนี้ต้องโยนทิ้งไม่ใช่ให้เก็บเอาไว้ นะแต่ว่าความสุขความทุกข์นี้ต้องทำความเข้าใจ นะต้องทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้เดี๋ยวชื่อว่ายังมีอวิชชาถ้าเราเข้าใจตรงนี้ชื่อว่าคุณมีวิชาเกิดขึ้น อันนี้คือรูปแบบของคำว่าอวิชชาอันนี้คืออวิชชาโดยรวมคุณใจอวิชชาโดยรวม นะแล้วไอ้อวิชชาที่อยู่ในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยคือถ้าเราพูดถึงคำว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ยคุณใจต้องนึกถึงไว้เลยว่าต้องเป็นอะไรที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น นะก็เรียกว่าเป็นการประกาศตัวแปรนะเป็นการที่มันจะต้องไปทำอะไรกับสักสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะถ้ามีคำนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทคือการที่มันต้องอาศัยอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นเนี่ยแล้วมันเกี่ยวข้องกับวิชาอวิชชามันคืออะไร
เจ้าค่ะ
นะคืออวิชชาเนี่ยก็คือยังรวมถึงความไม่รู้ว่าเราไม่ต้องปรุงแต่งก็ได้ นะไม่รู้ว่าไม่ต้องปรุงแต่งไปตามสิ่งนั้นๆไม่รู้ว่าไม่ต้องปรุงแต่งไปตามสิ่งที่มากระทบก็ได้นะพอคนไม่รู้ตรงนี้ก็จึงไปปรุงแต่งนั่นเอง
อืม อืมเจ้าค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นพอมีอวิชชาเนี่ยจึงมีการปรุงแต่ง เข้าใจไหม พอมีอวิชชาจึงมีการปรุงแต่งเพราะว่าพอเราไม่รู้ว่ามันไม่ต้องปรุงแต่งก็ได้ฉันก็ไปปรุงแต่ง
เจ้าค่ะ
อย่างเวลามีสิ่งมากระทบอย่างเงี้ย เขามีข่าวอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมานะตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าเขาส่งข่าวมาตามโซเชียลเน็ตเวิร์กนะเรารับรู้ข่าวสารนั้นปุ๊บ นะถ้าเรายังมีอวิชชา นะเราก็จะปรุงแต่งไปตามสิ่งนั้นละเฮ้ยมันข่าวดีหรือมันข่าวร้ายฉันจะยินดีหรือฉันจะไม่ยินดีนะมันจะหวั่นไหวไปตามสิ่งเหล่านั้น
เจ้าค่ะ
การปรุงแต่งตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่อาศัยอวิชชาแล้วเกิดขึ้น
เจ้าค่ะ
นะเพราะว่าถ้าจิตมันยังไม่รู้ในทางตรงกันข้ามเป็นยังไง ในทางตรงกันข้ามคือถ้าจิตมีความรู้ว่าเฮ้ยเราไม่ต้องไปหวั่นไหวตามสิ่งเหล่านั้นก็ได้มันไม่มีปัญหาอะไร มันก็แค่เป็นธรรมชาติของมันอย่างใดอย่างหนึ่งนะความทุกข์มันก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวมีขึ้นมีลงเปลี่ยนแปลงไปธรรมดาเราก็ไม่ปรุงแต่งในสิ่งนั้นแต่แสดงว่าคุณมีวิชาเกิดขึ้นอวิชชาดับไปพอมีวิชาเกิดขึ้นอวิชชาดับไปการปรุงแต่งก็ดับไปด้วย
อืมเจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
แค่นี้เองง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงคำว่าปฏิจจสมุปบาทนะคือมันจะต้องมีอะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งในที่นี้นะวิชาก็เกี่ยวข้องกับสังขารนั่นเอง นะนี่คือการทำงานมันจะเป็นอย่างนี้
อืมเจ้าค่ะ
นะในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทคือของอวิชชา นะทีนี้ สังโยชน์นะในตัวสังโยชน์เองก็หมายถึงการร้อยรัดเรื่องร้อยรัดให้อยู่ในภพ พระเจ้าเปรียบเหมือนกับเครื่องหวายที่มันผูกอยู่กับเรือเดินสมุทร เรือเดินสมุทรเนี่ยเขาก็จะมีเชือกมีหวายเวลาไว้สำหรับผูกไม้ขึงเชือก ขึงผ้าใบอะไรต่างๆแต่เวลาที่ยกขึ้นมาแล้วเนี่ยไอ้เครื่องหวายเชือกอะไรต่างๆเหล่านี้ที่มันผูกอยู่ถ้ามันโดนลมโดนแดดอะไรต่างๆมันก็จะค่อยผุกร่อนผุกร่อนไป อันนี้เป็นอุปมาอุปไมยที่พระเจ้ายกตัวอย่างเปรียบเทียบว่าไอ้เครื่องผูกเครื่องร้อยรัดตรงเนี้ยคืออวิชชานะมีอยู่
เจ้าค่ะ
นะไอ้สังโยชน์ตรงนี้มีอยู่สิบอย่างด้วยกันเดี๋ยวมาจะขยายความตรงนี้นิดหนึ่ง
ได้เจ้าค่ะ
สังโยชน์คือเครื่องร้อยรัดตรงนี้นะก็มีอยู่สิบอย่าง นะมันจะเป็นลักษณะว่าเครื่องเศร้าหมองที่จะผูกดึงจิตใจของสัตว์นะให้อยู่ในวัฏสงสารให้วนไปวนมาเดี๋ยวคิดขึ้นคิดลงเดี๋ยวคิดดีคิดไม่ดีแต่ตรงนี้คือลักษณะของเครื่องผูกเครื่องร้อยรัด
เจ้าค่ะ
ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสิบอย่างด้วยกันนะแบ่งเป็นสองส่วน
มีอะไรบ้างเจ้าคะ
ส่วนแรกเนี่ยก็เรียกว่าเป็นพระพุทธเจ้าใช้ชื่อว่าสังโยชน์เบื้องต่ำห้าอย่าง นะอีกส่วนหนึ่งอีกห้าอย่างก็คือสังโยชน์เบื้องสูงห้าอย่าง อย่างแรกก็คือเครื่องร้อยรัดอย่างแรกก็คือสักกายทิฏฐิ นะสักกายทิฏฐิเนี่ยทิฏฐิแปลว่าความเห็นนะสักกายะก็คือยังเห็นว่าเป็นตัวฉันของฉัน นะความยึดมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวเราของเราสิ่งนี้เป็นตัวฉันอันนี้เป็นของฉันพวกนี้
เจ้าค่ะ
สิ่งนี้จะเป็นเครื่องร้อยรัดอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองคือความเคลือบแคลงความเห็นแย้งความระแวง นะภาษาบาลีเขาใช้คำว่าวิจิกิจฉา นะความเคลือบแคลงความเห็นแย้งความระแวงในมรรคในข้อปฏิบัติในพระพุทธธรรมพระสงฆ์ อันนี้จะเป็นเครื่องร้อยรัดที่ทำให้คุณแบบไม่บรรลุบรรลุไม่ได้
เจ้าค่ะ
นะอันที่สามคือความที่ยึดมั่นในศีลและพรตอย่างผิดๆอย่างงมงาย ก็เรียกว่าศีลพัตตปรมาส เอาสามอย่างแรกนี้ก่อนนะสามอย่างแรกที่เป็นเครื่องร้อยรัดตรงนี้ถ้าผูกรัดจิตใจของใครนะคือจริงๆมันรัดมาตั้งแต่อย่างที่สิบนะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเรากำลังพูดในข้อนี้คือข้อหนึ่งข้อสองข้อสามในที่พูดสามอย่างนี้เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เราละสามอย่างนี้ได้
ค่ะ อืม
นะก็จะค่อยๆเป็นอิสระมากขึ้นนิดนึง นะความเป็นอิสระมากขึ้นนิดนึงนี้ก็คืออยู่ในระดับของความเป็นพูดถึงกระแส
เจ้าค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นโสดาบัน นะก็แสดงว่ายังอยู่ถูกรัดอยู่นั่นแหละถูกรัดอยู่อีกเจ็ดอย่างในเจ็ดอย่างนี้ก็ทำให้การรัดรึงของมันเนี่ยมากที่สุดเนี่ยก็ทำให้เราต้องไปเกิดอีกเจ็ดชาติ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าคนที่เป็นโสดาบันนะก็แสดงว่าคุณสามารถที่จะละไอ้สังโยชน์สามอย่างนี้ได้ก็คือ สักกายทิฏฐิคือความเห็นว่าเป็นตัวเราของเรา ความเคลือบแคลงความเห็นแย้งในมรรคในข้อปฏิบัติในพระพุทธธรรมพระสงฆ์
เจ้าค่ะ
และอย่างที่สามก็คือความที่ปฏิบัติแบบลูบๆคลำๆปฏิบัติผิดๆถูกๆนะไม่ได้เห็นจริงไม่ได้เห็นถูก
อืม
นะงมงายซะมากกว่านี่ก็เรียกว่า
เจ้าค่ะ
ศีลพัตตปรมาส
อืมเจ้าค่ะ
นะก็สามอย่างนี้ก็หมายความว่า คุณรู้ว่าคุณทำไปเนี่ยเพื่ออะไรอ่ะ นะในข้อปฏิบัติอย่างที่สามศีลพัตตปรมาส คุณไม่มีความระแวงไม่มีความเคลือบแคลงในคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว นะนี่คือวิจิกิจฉาคุณละไปได้คุณเห็นว่ากายเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเที่ยงนะ
เจ้าค่ะ
มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ความเห็นถูกตรงนี้มีอยู่
เจ้าค่ะ
นะนี่คือข้อที่หนึ่ง ถ้าเราเห็นถูกอย่างนี้แสดงว่าคุณคลายสังโยชน์คือเครื่องร้อยรัดสามอย่างนี้ได้
เจ้าค่ะ
นะก็อยู่ในระดับ
เบื้องเบื้องสูงนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่อันนี้เขาเรียกว่า
คือหนึ่งสองสาม
เบื้องต่ำเบื้องต่ำ
อ๋อ เบื้องต่ำเหรอเจ้าค่ะ
เบื้องต่ำ
เจ้าค่ะ
เบื้องต่ำเนี่ยหมายความว่าต่ำสุดที่คุณจะต้องละได้ก่อน
อืมเจ้าค่ะ
ต่ำสุดที่คุณจะละได้ก่อน
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ซึ่งถ้าเราละเราก็จะละไอ้สามอย่างนี้ได้ก่อน อย่างกรณีของท่านพระสารีบุตรนี่แหละ ท่านพระสารีบุตรตอนนั้นก่อนบวชได้เห็นท่านพระอัสสชิ ท่านพระอัสสชิก็แสดงธรรมให้ฟังแค่คาถาเดียวสั้นๆแต่ท่านพระสารีบุตรก็สามารถละสังโยชน์สามอย่างนี้ได้เลย
อืมเจ้าค่ะ
นะละเครื่องร้อยรัดสามอย่างนี้เห็นความถูกต้องทันทีอ๋อสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดาเห็นอยู่อย่างเงี้ยอ่าแสดงว่าละสักกายทิฏฐิได้
เจ้าค่ะ
นะมีความมั่นใจในท่านพระอัสสชิคือเป็นสงฆ์มีความมั่นใจในธรรมะที่ท่านพระอัสสชิกล่าวมีความมั่นใจในผู้ที่สอนนะมีความคิดว่าจะไปหาบุคคลนั้นคือพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือไม่เคลือบแคลงไม่เห็นแย้งในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ละ
อืมเจ้า เจ้าค่ะ
นะแล้วก็ตัวเองก็พยายามที่จะละการปฏิบัติที่ไม่ดีที่ไม่ถูกตรงนั้นนะเพื่อที่จะไปบวชกับพระพุทธเจ้าตรงนี้ก็คือละศีลพัตตปรมาสได้
อืมเจ้าค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ของบุคคลที่เขาเขาทำความเป็นโสดาบันให้เกิดขึ้นได้
เจ้าค่ะ
นะก็จะค่อยๆคลายไอ้เครื่องที่มันจะรัดรึงนะคือถ้าจะเปรียบมันก็เหมือนกับมีเชือกอยู่สิบเส้น มีเชือกรัดคุณอยู่สิบเส้น นะไอ้เส้นสามเส้นแรกที่คุณจะต้องตัดได้ก่อน นะเพราะมันมันผูกไว้ก็เรียกว่าอย่างหลวมๆที่สุดเอาว่างั้นเถอะนะ
เจ้าค่ะ
อ่าอยู่อยู่ใกล้เรามากที่สุด นะก็คือเบื้องต่ำนี่แหละก็คือไอ้สามข้อนี้ตรงนี้
คือตัดได้แล้วนะเจ้าค่ะ
อ่าคือถ้าตัดได้ก็จะเรียกว่าเป็นพูดถึงกระแสนะเกิดอย่างมาก
เจ้าค่ะ กระแสพระนิพพานใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ความหลวมตรงนี้ความที่มันจะรึงรัดอยู่ตรงนี้ก็มีอย่างมากแค่เจ็ดชาติ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อืม อ่าถัดไปอย่างที่สี่และห้านะก็เรียกว่ากามราคะกามราคะก็คือความกำหนัดในกาม นะความกำหนัดในกาม ความกำหนัดในกามเนี่ยกามนี่ก็อยู่ในใจนะกามอยู่ในใจ นะทำความเข้าใจกับคำว่ากามกับคำว่าวัตถุกามกับกิเลสกามนิดนึง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
วัตถุกามเนี่ยหมายถึงวัตถุข้างนอกที่จะทำให้ความลุ่มหลงเกิดได้กามเนี่ยแปลว่าความกำหนัด ยินดีลุ่มหลงพอใจนี่ก็เป็นลักษณะของกาม ไม่ว่ามันจะมาทางตาทางหู จมูกลิ้นหรือกายก็ตาม เช่นว่าอาหารอร่อยๆ นะมันจะมาทำให้เรามีความลุ่มหลงในอาหารประเภทนี้ก็คือว่าไออาหารเนี่ยก็เป็นวัตถุกาม นะที่ผ่านมาทางลิ้น นะถ้าจิตใจเรามีกิเลสกามมันก็จะกิเลสกามที่เกิดทางลิ้น
เจ้าค่ะ
นะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นกิเลสกามเนี่ยคือเกิดในใจ
อืมเจ้าค่ะ
นะราคะคือความพอใจ นะความกำหนัดที่เกิดในกามนั้นอันนี้เรียกว่ากามราคะ
อืม เจ้าค่ะ
อันนี้เป็นเป็นอีกขั้นหนึ่งมานะคือถ้าเราจะพูดให้ดีคือมันมีสองก้อนอยู่ในใจ นะก้อนหนึ่งคือกามก้อนหนึ่งคือกามราคะ นะถ้าถ้าเรามีกามราคะเนี่ยกามจะเกิดขึ้นได้ เข้าใจไหมถ้าเรามีกามราคะกามจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีกามราคะภาษาอะไรที่มากระทบนั่นมันจะเป็นที่ตั้งให้เกิดกามขึ้นในจิตของเรา
เจ้าค่ะ
นั่นมันก็จะรึงรัดจิตใจของเราได้
อืมเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นกามราคะกับกามเนี่ยคนละอันกันคือแน่นอนล่ะคนที่เป็นโสดาบันหรือว่าคนที่ มีความลึกซึ้งมากขึ้นไปแล้วเนี่ยเป็นอนาคามีอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
เขาสามารถที่จะควบคุมกามได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วความคิดในทางกามเนี่ยจะไม่มีอยู่แล้ว
อืม
โดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นอนาคามีเนี่ยความคิดในทางกามพยาบาทเบียดเบียนจะไม่มี นะเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น
เจ้าค่ะ
มีสัมมาสังกัปปะอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องกามเนี่ยก็แทบจะไม่มีละแต่อาจจะมีกามราคะอยู่ได้ เพราะฉะนั้นกามราคะนะก็จะเกิดขึ้นได้ตรงนี้นี่คือข้อที่สี่นะ
เจ้าค่ะ
ถัดมาข้อที่ห้าคือเรื่องของความขัดเคืองก็เรียกว่าปฏิฆะคือความขัดเคืองใจความไม่พอใจความกระทบกระทั่งในใจพวกนี้ เรียกว่าเป็นปฏิฆะความขัดเคืองเห็นที่นี่ก็เจอขึ้นมาอย่างเงี้ย มีความ
อืม
ตึงขึ้นมานิดนึงมีความจี๊ดขึ้นมานิดนึง
อืมเจ้าค่ะ
อ่า ข้อที่สี่ข้อที่ห้าเนี่ยคือเรื่องของราคะโทสะนั่นเองพูดง่ายๆซึ่งในห้าข้อแรกเนี่ยเป็นตัวที่บ่งบอกถึงความเป็นอริยบุคคลข้อต่างๆได้
เจ้าค่ะ
นะคือสามข้อแรก นะถ้าใครละสามข้อแรกนี้ได้ก็เป็นโสดาบัน นะเป็นโสดาบันคือผู้เป็นผู้ที่ถึงกระแสละหลวมขึ้นมาหน่อยนึง
เจ้าค่ะ
นะหลวมจากการถูกรึงรัดคือถ้าเราถูกรึงรัดแน่นมากนี่คุณก็จะต้องอยู่ในสังสารวัฏไปชั่วอนันตกาล
เจ้าค่ะ
แต่แต่ถ้าคุณสละได้สักสามอย่างก็หลวมขึ้นมาเลยยังมากก็เจ็ดชาติ นะทีนี้ไอ้ข้อที่สี่ข้อที่ห้านะถ้ามันเบาบางมีความเบาบางด้วยนะมีความเบาบางคือมีราคะเบาบางมีโทสะโมมีโทสะเบาบางแล้วก็ชื่อว่าเป็นสกทาคามี นะสกทาคามีก็คือผู้ที่ จะมาเกิดอีกแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น
อืมเจ้าค่ะ
นะความหลวมมันก็หลวมขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
เจ้าค่ะ
และถ้าบอกว่าข้อสี่ข้อห้านี่ละได้โดยเด็ดขาดเลยนี่คือละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้เลย นะก็จะเป็นระดับที่เรียกว่าเป็นอนาคามี นะอนาคามีก็คือผู้ที่จะไม่กลับมาเกิดบนโลกนี้อีกนะจะไปเกิดที่เรียกว่าในพรหมโลกในชั้นสุทธาวาสแล้วก็จะมีปกติปรินิพพานในภพนั้น
เจ้าค่ะ
นะก็คือจะเกิดอีกแค่ชาติเดียว
อืมเจ้าค่ะ
นะชาตินั้นที่จะไปเกิดนี้ก็เป็นพรหมด้วย นะอันนี้ก็คือห้าอันแรกเนี่ยเราเรียกว่าสังโยชน์เบื้องต่ำห้าอย่าง
เจ้าค่ะ
นะซึ่งจะเป็นตัวบอกระดับถึงขั้นความเป็นอริยบุคคลสามขั้นแรก ถัดมาอีกห้าอย่างก็เรียกว่าเครื่องร้อยรัดเบื้องสูงนะเบื้องสูงก็คือหมายว่ามันรัดแน่นมากขึ้น นะความแน่นหนาของมันเนี่ยต้องระดับอรหันต์เท่านั้นถึงจะละได้นะในห้าอย่างนี้
อืมเจ้าค่ะ มีอะไรบ้างเจ้าค่ะ
ไล่ไปตั้งแต่รูปราคะ นะรูปราคะก็คือความราคะเนี่ยคือความติดใจความกำหนัดยินดีใช่ไหมในอะไรในรูป
เจ้าค่ะ
นะที่สองคือในอรูปนะอรูปราคะก็เรียก นะราคะคือความยินดีพอใจกำหนัดพวกนี้ในสิ่งที่เป็นอรูป นะตะกี้เราได้พูดถึงถึงไปว่ากามกับราคะเนี่ยมันหยาบละเอียดไม่เท่ากัน นะคือราคะเนี่ยละเอียดกว่าเป็นความพอใจความยินดีชนิดที่ละเอียดกว่าเรื่องของกาม นะบางทีกามเราอาจจะไม่มีแต่เรายังมีราคะอยู่ นะก็เรียกว่ากามราคะตรงนี้
อืมเจ้าค่ะ
ทีนี้ราคะที่มันไปติดกับรูปก็มีก็ละเอียดลงไปอีก ราคะที่มันไปติดกับอารูปก็มีก็ละเอียดลงไปอีก นะ อันนี้ก็คือความละเอียดลงไปของเครื่องร้อยรัดนะนะ ที่มันที่มันรึงแน่นอยู่ลึกๆนะข้างในตรงนั้น
เจ้าค่ะ
ข้อที่แปดที่ลึกลงมาอีกก็เรียกว่ามานะ นะมานะก็คือความถือตัวถือตน อย่างเช่นความที่แบบยกตนข่มท่านความที่ฉันอยากจะเป็นตัวตนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
ยังละไม่ได้ ตรงนี้บางคนจะมีความสงสัยว่าแล้วมันไปต่างกับสักกายสักกายทิฏฐิอย่างไร นั่นคือถ้าเราบอกว่าเราละสักกายทิฏฐิได้ก็หมายความว่าฉันก็น่าจะมีความเห็นว่ากายเป็นของไม่เที่ยงนะแล้วทำไมยังยึดถือเป็นตัวตนอยู่
อืม
ก็ต้องแยกตรงนี้ว่าสักกายะนี่คือทิฏฐิเฉยๆคือความเห็นเฉยๆ
เจ้าค่ะ
นะความเห็นเนี่ยถูกต้องหรือยังถ้าคุณยังมีสักกายทิฏฐิก็คือยังเห็นไม่ถูกต้องแต่ถ้าคุณละสักกายทิฏฐิได้ก็คือคุณเห็นถูกต้องแล้ว เห็นถูกต้องอยู่แต่ทำอาจจะทำไม่ได้
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหม
อืม เจ้าค่ะ
โสดาบันเนี่ยเห็นถูกต้องอยู่แต่ยังละไม่ได้ นะเห็นอยู่แล้วว่ามันไม่เที่ยงเห็นอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ตัวตนแต่ว่ามันยังละไม่ได้มันยังยึดอยู่ไอ้ตรงที่ยึดเนี่ยคือมานะตรงนี้
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
อ่ามานะตรงนี้มันยังยึดอยู่คือความยังยึดว่าเป็นตัวฉันของฉันอยู่ แต่อย่างน้อยมีความเห็นที่ถูกต้อง นะก็คือละข้อหนึ่งได้แต่ยังละข้อแปดไม่ได้ ซึ่งจะละตรงนี้ได้ก็ต้องระดับเป็นพระอรหันต์
เจ้าค่ะ
นะข้อที่เก้าตรงนี้คือความฟุ้งซ่าน นะภาษาบาลีเขาใช้คำว่าอุทธัจจะ คือความฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านตรงนี้ระดับละเอียดมากคุณเตือนใจเอาแค่ว่าจิตเรานะคิดจากคิดเรื่องนี้เรื่องดีด้วยนะไปคิดอีกเรื่องหนึ่ง
เจ้าค่ะ
นะแค่นี้เป็นความฟุ้งซ่านละที่ละเอียดมาก
อืม อืม
มีครั้งหนึ่งที่ท่านพระอนุรุทธะนั่งสมาธิคุณเตือนใจ แล้วก็เข้าสมาธิเสร็จปุ๊บก็ตรวจดูโลกธาตุนะทั้งหมดเลย นะว่าโลกธาตุเป็นยังไงแต่ก็ยังไม่บรรลุสักที
อืมเจ้าค่ะ
นะไปถามท่านพระสารีบุตรเล่าให้ท่านพระสารีบุตรฟัง แต่ท่านพระสารีบุตรก็อธิบายให้ฟังว่าไอ้ความที่ท่านไปตรวจดูโลกธาตุพันหนึ่งเนี่ยคือความฟุ้งซ่านของท่าน
อืม
นะความที่ท่านยังคิดว่าตัวเองยังไม่บรรลุเนี่ยคือมานะของท่าน อันนี้มันละเอียดมากนะ
เจ้าค่ะ
เอาแค่ว่าไปตรวจดูโลกธาตุคนที่จะมีตาทิพย์แบบคุณเดินใจขนาดว่าไปตรวจดูโลกธาตุมีพลังวิเศษขนาดนี้เนี่ยจิตคุณต้องเป็นสมาธิแน่นอน
อืม เจ้าค่ะ
อ่าแต่ตรงนี้มีสมาธิไปตรวจดูตรงนั้นดูตรงนี้คนนี้เขาคิดยังไงอ้าวนั่นกลายเป็นอุทธัจจะเป็นความ ฟุ้งซ่าน นะนี่ละเอียดมากเลยนะซึ่งไม่ใช่ความฟุ้งซ่านในระดับที่เป็นนิวรณ์ที่จะมากั้นไม่ให้จิตของเราเป็นสมาธิละอันนั้นเลยตรงนั้นมามากละ
อ๋อเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ่าเวลาที่เราแบบคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้อันเนี้ยมันเลยตรงนั้นมาแล้วเพราะตรงนั้นมันจะทำให้จิตเราไม่เป็นสมาธิใช่ไหม แต่ในกรณีของท่านพระอนุรุทธะเนี่ยจิตเป็นสมาธิแน่นอนล่ะ
เจ้าค่ะ
นะแล้วก็มีตาทิพย์ด้วยแต่ก็ยังมีความฟุ้งซ่านตรงนี้
อืมเจ้าค่ะ
นะนี่คือที่ท่านพระสารีบุตรอธิบายสภาวะจิตให้ฟัง
เจ้าค่ะ
นะแล้วข้อสุดท้ายตรงนี้คือข้อที่สิบก็คืออวิชชาคือความไม่รู้ นะเพราะฉะนั้นถ้าจะจะตอบคำถามของคุณวิลาวัน ในที่นี้ที่พูดถึงอวิชชาเนี่ยอาตมาก็จะต้องบอกว่าเวลาที่พระเจ้าประกาศธรรมะเนี่ยจะใช้ตัวแปรเดียวกัน แต่ถ้าใช้ตัวแปรเดียวกันก็จะมีความหมายที่เหมือนกัน นะใช้แทนกันได้แต่ในการทำงานนะถ้าอธิบายในรูปของปฏิจจสมุปบาทก็คือมันจะต้องไปเกี่ยวข้องกับอะไรอะไร นะมันต้องไปเกี่ยวข้องกับในที่นี้ก็คือสังขาร นะอธิบายถึงการทำงานว่ามันเป็นของที่เนื่องกันมันเป็นของที่อาศัยกันเกิดขึ้นนี่คือการอธิบายในรูปแบบการทำงานของมัน
เจ้าค่ะ
ในขณะที่ถ้าอธิบายถึงความเป็นสังโยชน์แล้วก็คืออธิบายถึงความที่มันรัดรึง นะว่ามันแน่นมากถึงขั้นสุดท้ายลึกที่สุดแล้ว
อืม
นะก็เปรียบเทียบกับไอ้เจ้าเครื่องร้อยรัดอีกเก้าอย่างข้างบน นะอันนี้ก็จะทำให้เราเห็นภาพว่าอ๋อความรึงรัดของอวิชชาเนี่ยมันมีในทุกระดับแหละจนสุดท้ายมันอยู่ที่ตรงนี้
อืมเจ้าค่ะ
นะแล้วถ้าพูดถึงความเป็นธรรมที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นมันก็เป็นตัวแม่เลยนะที่จะทำให้สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นตรงนี้ขึ้นมา
อืม เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันสอดคล้องกันนะสอดคล้องกันในเรื่องการทำงานของทั้งอวิชชาที่อยู่ในปฏิจจสมุปบาททั้งอวิชชาที่อยู่ในสังโยชน์นั่นคือเครื่องร้อยรัดตรงนี้
เจ้าค่ะ
คำศัพท์ต่างๆพวกนี้อาตมาคิดว่าถ้าท่านผู้ฟังลองฟังสักอีกรอบนึงนะทำความเข้าใจในเรื่องการทำงานของธรรมะโดยยกคำศัพท์ไว้ก่อนนะแต่พยายามที่จะเข้าใจว่าอ๋อในแต่ละข้อแต่ละหมวดแต่ละจุดเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกันอย่างไรเนี่ยจะทำความเข้าใจให้ให้เกิดขึ้นได้เนาะ
อืมเจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ ท่านผู้ฟังคะทั้งหมดนั้นก็เป็นคำสากฉาหรือว่าคำชี้แจงแสดงธรรมที่พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนท่านได้เมตตาสากฉา มาในรายการธรรมรับอรุณของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในวันนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์สุดท้าย ของเดือนกรกฎาคมนะคะก็คิดว่าคงจะ เป็นประโยชน์ความรู้แก่ท่านผู้ฟังทางบ้านกันเป็นอย่างดีทีเดียวค่ะสำหรับเช้าวันนี้ดิฉันคิดว่าก็คงหมดเวลาแล้วเราคงจะต้องขอนำท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะกราบนมัสการขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนพระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดป่าดอนหายโศกซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเพียงแค่นี้นะคะพร้อมทั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อดรสะอาดทิโตภาโสหรือท่านพระครูสิทธิปภากรท่านเจ้าอาวาสด้วยค่ะ พรุ่งนี้เช้าเรากลับมาพบกันใหม่ในรายการธรรมรับอรุณเหมือนเช่นเคยนะคะกราบขอบคุณนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์